แต่ความท้าทายส่วนหนึ่งเลยเนี่ยครับเอ่อมันจะมาในเรื่องที่คุณลีพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือทางด้านการเคลมนะครับ
อืม อืม
เพราะมาตรฐานทางการแพทย์มันก็มีการเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม อืมอืม
การรักษาใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องการรักษาที่เราบอกมาตรฐานทางการแพทย์ตอนนี้ต้องรักษาอย่างนี้อีกสามปีอาจจะมีนวัตกรรมใหม่มาตรฐานเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นกลับมาว่าตัวแทนเองอาจจะต้องมีการอัป
อืม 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 ใช่ ใช่ ค่ะ
เรียนรู้
เกรดใช่
ใช
ตลอด
เรีย่นรู้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตตัวเองอยู่ตลอด
ใช่ ค่ะ
แต่อัน
เวลา
ค่ะซึ่ง
นี้เขามั่นใจว่าเอ support เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันเรามีตั้งเรื่องของ Health Academy ขึ้นมาเป็นเป็นเหมือนแบบโปรแกรมหลักสูตรในการพัฒนาอบรมตัวแทนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ Health
อืม
นะคะก็ได้รับความ support จากทั้งคุณเอกด้วยทางด้าน Operation เองในเรื่องของความรู้ต่างๆ ก็คือต้องเตรียมองค์ความรู้ให้กับตัวแทนเพราะเขาจะต้องเข้าไปให้บริการมันไม่ใช่เพียงแค่นำเสนอการขายเนาะแต่ว่าเขาจะต้องมีความเข้าใจโดยเฉพาะถ้าถึงตอนที่เคลมเนี่ยแล้วเกิดเคลมได้ไม่ได้เนี่ยเขาต้องเข้าใจก่อน แล้วก็มันจะมีอะไรอีกมากมายที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับประกันสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ pre-authorization เองเขาต้องเข้าใจว่ามันคืออะไรยังไงที่ที่จะเข้าไปช่วย support ลูกค้าในเรื่องของการบริการตรงนี้
อ๋อ